ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเที่ยวให้สุดและหยุดที่ใช้หนี้นะครับ ช่องนี้ไม่หรูไม่แพง แต่มีฮาแน่นอนนะครับ เพราะเราจะไปเที่ยวทุกที่ตั้งแต่ของถูกยันของแพง แต่ยังผ่อนไม่หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาร้านป้าแถวบ้าน เราก็จะพาไปเที่ยวให้สุด แล้วค่อยกลับไปผ่อนใช้หนี้กันต่อนะครับ วันนี้ก็เปิดคลิปมาที่โรงแรมนะครับ เราก็ทำการเดินสำรวจโรงแรมอยู่ ผมก็เลยพูดดึงเชงไปให้มันมีอะไรในคอนเทนต์นะครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของเที่ยวสุดและหยุดที่ใช้หนี้นะครับ EP ที่ 2 ของเราก็คือเที่ยวอยุธยานั่นเองครับผม และที่เราขับผ่านนี่ก็คือเจดีย์วัดสามปลื้มนะครับ เป็นวงเวียนของอยุธยาเลยนะครับ ผ่านมาต้องเจอแน่นอนฮะ แล้วก็ขับมาสวยๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่มีงานครับผม อันนี้ก็คือเป็นงานเที่ยวชมวัดมหาธาตุนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดให้ดูตอนกลางคืนนะครับ วันที่ผมไปมันคือมีงานพอดี อันนี้ก็เป็นรายละเอียดแล้วก็ของที่มีขายอยู่หน้าวัดมหาธาตุนะครับ ค่าเข้าคนละ10 บาทเองสำหรับคนไทยนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันเขามีร่มให้ด้วยนะสำหรับคนร้อนๆเดินดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเดินชมนะครับ จริงๆมันค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เป็นโบราณสถานของไทยนะที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ซึ่งพอเปิดดูตอนกลางคืนมันก็สวยตาแปลกๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางมุมที่มันค่อนข้างดูน่ากลัวนะ แต่เราคงเป็นคนไทยอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะแบบเอ้ยจะมีตัวอะไรโผล่มาตุ้งแช่หรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ก็สวยงามมากครับที่เราไปวันนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเพิ่มเติมกันนิดหน่อยครับผม เดินเหนื่อยแล้วก็ต้องมาพักท้องกันที่อาป๋าอยุธยานะครับ ที่นี่ไม่แวะมาไม่ได้นะครับ เพราะรายอาหารเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับบุฟเฟ่อาป๋าของเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นเมนูปลาเผานะครับเขาวางไว้ให้อย่างสวยงามเลยนะครับ ถัดจากปลาเผามาก็นี่เลยครับ เป็นเมนูหอยต่างๆนะครับหอยสดจากทะเลสดๆเลยนะครับผมสำหรับร้านอาป๋าแล้วก็ถัดจากหอยมาก็ยังมีกุ้งตัวโตๆให้เราได้หยิบกินอีกนะครับสำหรับใครที่เป็นสายซีฟู้ดเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้2แบบนะครับแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะฮะนี่ก็เป็นตู้ไอติมฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับผมก็ยังงงอยู่เฮ้ยมันฟรีจริงหรือเปล่านะครับถัดมาก็จะเป็นลายอาหารพวกหอยนางรมหอยอบชีสนะครับอันนี้เขาจะมีคนคอยบริการให้นะครับไม่ต้องทำเองนะแค่บอกเขาว่าเราจะเอาอะไรนะครับผมซึ่งซุ้มอาหารก็มีทั้งของคาวของหวานนะครับในร้านก็ยังมีซุ้มปาโป่งให้เล่นด้วยนะครับสำหรับคนอยากย้อนวัยวัยเด็กนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายอาหารที่ผมไปถ่ายมานะครับจริงๆอาหารมันเยอะมากครับสำหรับที่นี่ถ้าเกิดใครมาอยุธยาเนี่ยถ้าไม่ผ่านอาป๋าเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณมาไม่ถึงแน่นอนนะฮะ จริงๆวันนี้ที่ผมจะมากินผมจะมากินทุเรียนนะแต่ว่าตอนที่ผมไปคือมันหมดแล้วนะครับโปรโมชั่นทุเรียนเลยอดกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์ด้วยเลยนี่ก็คือหน้าตาอาหารที่ตักมานะอ๋อที่นี่ยังลืมบอกเขามีแซลมอนด้วยครับแซลมอนสดแซลมอนดองนะครับและยังมีเป็ดย่างด้วยนะฮะสำหรับคนที่ชอบก็คือแวะมาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือค่าเสียหาย2คนนะครับผมกับแฟนกินตอนกลางคืนเสร็จแล้วเช้าก็ตื่นมากินต่อเลยนะครับสำหรับบุฟเฟ่ที่โรงแรมเขาเตรียมไว้ให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายอาหารที่เขามีนะฮะผมจะให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีค่อนข้างครบทุกอย่างนะครับสำหรับอาหารโรงแรมนะครับ นี่ก็คือที่ผมตักมากินนะผมกินหลายรอบแล้วกินเกือบทุกอย่างเลยครับเช้านี้กินเสร็จก็เดินทางกันต่อมาที่นี่เลยนะครับ ตลาดน้ำอยุธยานะครับ ที่นี่ก็ห้ามพลาดอีกที่หนึ่งสำหรับอยุธยานะฮะถือว่าเป็นแลนด์มาร์กเลยฮะถ้ามาไม่มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงอยุธยานะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศของ ตลาดน้ำนะครับ ข้างหน้าเขาก็จะมีให้ขี่ช้างด้วยนะครับ จริง ๆ ไม่แพงนะแต่ผมจำไม่ได้มันเท่าไหร่มันหลักร้อยนี่แหละไม่แพงมากนะครับ ผมถ้าเกิดคนอยากจะขี่ก็ลองมาขี่ได้นะครับสำหรับช้างนะฮะพ้นประตูเข้ามาก็จะเจอจุดจำหน่ายตั๋วนั่งเรือนะครับสำหรับคนที่อยากล่องเรือตามแม่น้ำนะครับเนี่ยก็คือสามารถซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือป้ายทางเข้าตลาดน้ำอยุธยานะครับ ผมก็ยืนบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกัน และมาตลาดน้ำก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับโรตีสายไหม อันนี้เขาก็มีให้ชิมด้วยนะครับ ก็ชิมไปชิมมาก็โดนจัดมาเลยครับประมาณ 4-5 ถุงที่ผมจำไม่ได้ผมซื้อมาประมาณ2ถุงนั่นแหละ ทีนี้ก็ให้บรรยากาศเหมือนกับเราอยู่ที่อยุธยาสมัยก่อนนะครับ ที่ชาวบ้านจะต้อง ขี่เรือพายเรือมานะครับ เพื่อมาขายของกันนะครับ แล้วก็ริมฝั่ง คลองเนี่ยก็จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมเดินมาเขาก็จะมีร้านข้าวตังนะครับ อันนี้ก็น่ากินมากนะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านเช่าชุดนะครับ ให้เราถ่ายรูปได้นะครับสำหรับใครอยากถ่ายชุดไทยก็มาถ่ายได้นะครับที่นี่ อันนี้ก็คือสะดุดตามากครับแม่ค้า2ร้านริมทางตรงนี้ก็คือแต่งตัวชุดไทยสวยมากครับ ลองมาดูดิสวยจริงๆเห็นไหม หน้าเขาแบบน่ารักมากเลยนะครับผม เรามาที่นี่ก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับการแสดงนะครับผมเขามีเป็นรอบๆนะครับ อันนี้ผมเข้าไปรู้สึกจะเป็นรอบประมาณบ่าย 2มั้ง ก็คือค่อนข้างอลังการเลยนะฮะเสียงพงเสียงพากย์คิวนักแสดงก็คือค่อนข้างดีเลยครับผมห้ามพลาดเลยครับผมแนะนำให้ไปดูนะ มีหลายการแสดงไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ละรอบครับผม เดินทั้งวันก็ตามภาษาเด็กอ้วนนะครับ ก็เดินมาหาของกินนะครับผม ก็ที่นี่ก็มีของกินค่อนข้างเยอะนะก็เลือกร้านดีๆขอเซลฟี่กับแฟนสักรูปหนึ่งแชะโอ้โหสวยมากนะครับ บรรยากาศดีครับริมน้ำแล้วก็เราที่อาหารที่เราสั่งมาก็บ้านๆครับเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวของผมนะครับ แล้วก็แฟนผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมานะครับ2ถ้วย ก็จะเป็นชุดหมูสเต็กนะครับค่อนข้างคุ้มเลยนะไม่แพงด้วย อันนี้ก็คือแฟนผมชิมไปคำแรกนะครับ ดูจากสีหน้าครับก็รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะฮะก็มีหลายร้านให้เลือกนะครับ ก็ลองเลือกร้านกันดีๆนะจากที่ผมไปเนี่ยคือแฟนไม่ค่อยปลื้มสำหรับรสชาติก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ ก็ฝืนๆนิดนึง ส่วนอันนี้นางให้ผ่านนะครับสำหรับหมูสะเต๊ะนะครับค่อนข้างรสชาติดีเลยนะครับจริงๆมันมีน้องหมาด้วยนะครับมากินกับเราแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายน้องหมามาด้วยนะฮะ และก่อนออกเราก็มาแวะคาเฟ่ตรงหน้าทางเข้านะครับก็คือบรรยากาศร้านดีมากเลยนะครับจริงๆคิดว่าจะมาหาที่หลบร้อนเฉยๆแต่ว่าเจอร้านเข้าไปโอ้โหสวยมากครับแถมยังมีวิวให้ดูด้วยครับดูเป็นลูกช้างนะครับที่เขาเลี้ยงไว้นะฮะเป็นลูกช้างตัวที่อยู่ข้างหน้าเลยครับผม ออกจากตลาดน้ำมานะครับแล้วก็มาพิพิธภัณฑสถานนะครับเจ้าสามนะครับที่นี่ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับสำหรับพื้นที่ของอยุธยานะครับว่ามีความเป็นมายังไงต่างๆนานานะครับแล้วก็จะมีของที่เก็บได้จากพวกพระธาตุต่างๆที่เราไปเที่ยวชมกันมาในอยุธยานะครับ เป็นกลุ่มของโบราณต่างๆนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวอยุธยามากขึ้นสามารถมาอ่านที่นี่ได้เลยนะครับผมจริงๆเขามีพี่แนะนำให้อย่างดีเลยนะครับเป็นจุดๆนะครับให้ความรู้ดีมากนะครับสำหรับผู้ปกครองจะพาลูกหลานมาก็พามาได้นะครับสำหรับที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์เจ้าสามนะครับผมห้ามพลาดอีกที่หนึ่งนะครับผมขอแนะนำที่ถ่ายมาก็จะมีแต่รูปนะผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอของที่นี่มานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับเที่ยวให้สุดและหยุดที่ใช้หนี้ครับผมเจอกันบ๊ายบาย